เกษตรกรภูซางปลูกพริกทองระย้าสร้างรายได้งาม เกษตรกรในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลสบบงอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาปลูกพริกทองระย้าขายส่งสร้างรายได้ดีถึงแม้จะได้รับผลกระทบจากปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรสามารถที่จะอยู่ได้ในยุคนี้โดยแต่ละวันสามารถเก็บผลผลิตส่งจำหน่ายสร้างรายได้วันละ หนึ่งถึงสองพัน บาทต่อวัน นายบุญธรรมกองทิพย์เกษตรกรในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลสบบงอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาพร้อมกับเพื่อนบ้านกำลังช่วยกันเก็บผลผลิตพริกพันทองระย้าภายในบริเวณสวนของตนเองเพื่อส่งจำหน่ายหลังจากที่เขาได้ทำการปลูกไว้ในพื้นที่ประมาณสองไร่และสามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วในช่วงนี้เป็นจำนวนมากโดยเขาได้ปลูกพริกพันทองระย้ามาเมื่อสี่เดือนที่ผ่านมาจนผลผลิตสามารถเก็บได้และมีความสวยงามลูกดกส่งผลให้สร้างรายได้เป็นอย่างดียิ่ง นายบุญธรรมเล่าว่าตนเองทำการปลูกพริกพันทองระย้ามาเป็นระยะเวลาหลายปีมาแล้วโดยจะใช้เป็นพืชหลังการทำนาในพื้นที่ประมาณสองไร่เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาและขณะนี้สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แทบทุกวันเนื่องจากตนเองจะเก็บเกี่ยวเป็นพริกแดงส่งจำหน่ายราคากิโลกรัมละสี่สิบสองบาทและหากเป็นพริกเขียวหรือสดก็จะจำหน่ายราคากิโลกรัมละยี่สิบกว่าบาทซึ่งจะทำการเก็บเกี่ยวกับภรรยาสองคนเฉลี่ยต่อวันก็สามารถเก็บจำหน่ายได้วันละ หนึ่งถึงสองพัน บาทซึ่งจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นานถึง สี่ถึงห้า เดือนถึงแม้ในปีนี้จะได้รับผลกระทบจากปัญหาโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ราคาพริกลดลงเป็นอย่างมากเนื่องจากการขนส่งหรืออะไรต่างๆก็ไม่สะดวกเหมือนทุกปีที่ผ่านมาแต่การปลูกพริกดังกล่าวก็สามารถทำให้เกษตรกรสามารถอยู่ได้และมีรายได้ที่ดีในยุคที่เกิดวิกฤตในช่วงนี้ ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ที่นี่ได้เป็นอย่างดีโดยในขณะนี้เกษตรกรจำนวนมากในพื้นที่ปลูกพริกดังกล่าวเพื่อจำหน่ายเป็นวงกว้างขึ้นและถือเป็นพื้นที่ปลูกพริกที่เป็นแหล่งใหญ่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดพะเยา ธีรศักดิ์คล้ายดวงภาพข่าวอภิชาติปิงเมืองทีมข่าวอสมทพะเยารายงาน